เก้า
อานุโสภาวนาปฏิกาโยอปติโยติสีกาตังหังเวติสี
อิโตสปฏิภาคันเตตาอาปติโย
อาโสปสามิ
อายติงคันเตสมเรยถา
สาธุ สาธุสุขันเตสังวิสามิติมิติสาธุสุขันเตสังวิสามิ เอวังวิสามิ
สาธุ
โอเมวังปาติสามิโอเมวังชีวิสามิ
สาธุ
นี่มีตัวแบบวัดธรรมกายเนาะ มันจะเป็นยังไงงานนี่สิเพราะว่าธรรมกายแจก เป็นไงว่างว่างหนังสือมันจะเปิดเองมันจะสูงเพียง ก็นี่ละ ตัววัดธรรมกายก็แจกที่ มันจะมีอะไรที่ใส่ที่ เป็นไม้ นะ พอดีเขียนหนังสือหนึ่งพอดี ทำไม่ เลือดบอก ใช่ไม่ขายไม่เสียงดี เสียงจะสม่ำเสมอ
ขอโอกาสครูบาอาจารย์เป็นเสียงในการทำวัตรสวดมนต์ ตั้งจิตน้อมน้อมพร้อมเพรียงกราบ กราบ กราบ โยโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโต เยนะ ภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโน ยาสาภะคะวะโต สาวกสัง ธัมมยังภะคะวันตังธัมมังสัสสังฆังอิเมหิสกาเลหิยะถาระหัง โยติเตมิอภิปูชยามา สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิราปรินิพุโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสา อิเมสกาเรตุ คตาปนาการภู ปฏิคันหาตุ ธรรมกังทีฆรตังหิตายาสุขายา อะระหังสัมมาสัมพุท โธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ ข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วธัมมังนามัสสา มิข้า พระเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้วสังฆังนามา มิข้า พระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพภาคณมาการังกโรมาเส นะ โม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
หันธรรมยังพุทธานุสตินยังกโรมาเส
ตังโข
ป
ปะ
นังภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสันโตอภุคโต ก็กิติศักดิ์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ได้พุ่งไปแล้วอย่างนี้ว่า อิติปิโสภะคะวา เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น อะระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองวิชาจารณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจารณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตรปุริสธรรมสารถิเป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้ ไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานังเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่น
ผู้เบิกบานด้วยธรรมภะคะวาติ เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกคำสั่งสอนสัตว์ดังนี้
นาทิเมสารนังอัญญังพุทโธเมสารนังวรังสารณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้าเย เตนะสัจวัชเชนะวัต ยังสัตตุสาสนี ด้วยการกล่าวคำสานี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนา ของพระศาสดา พุทธังเมวันตมาเน นะ ยังปุญญังปัสสุตังอิทา ข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่ซึ่งพระพุทธเจ้า ได้ความไกลบุญใดในป่านี้สัพเพปิอันตรายามิ มาเหสุงทัสสะเตสะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายนวาจายวเจตสาวาด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี
พุทเธกุขมังปะกตังมยายัง
กรรมหน้าที่เทียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้าพุทโธปฏิคานาตุอาจยันตัง
ขอพระพุทธเจ้า
จงงดซึ่งโทษล่วงเกินนั้นนั้นกาลันตะเลสังวริตุงวพุทเท เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในการต่อไป หันธรรมยังธรรมานุสตินยังกโรมาเส
สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม
พระ ธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้วสันติติโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้แล้ว ได้ไม่จำกัดกาลเอ หิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิด โอปนายิโก เป็นสิ่งที่ควร เข้ามาใส่ตัว ปัจจันตังเวนทิตัมโพวิญญูนิติ เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ดังนี้นาติเมสารนังอัญญังธัมโมเมสารนังวรัง
สรณะอื่นของข้าพเจ้า
ไม่มีพระธรรมเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้าเอเตนะสัจจวัจเจนะ วะเทยังสันตุสาสนี ด้วยการกล่าวคำสานี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนา ของพระศาสดา ธัมมังเมวันตมาเน นายังบุญยังปัสสุตังอิทา ข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่ซึ่งพระธรรม ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้สัพเพปิอันตรายามิ มาเหสุงตัสสะเตสัสสะ อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายเยนะวาจายวเจตสาวาด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีธัมเมกุกัมมังปะกตังมายายังกรรมหน้าที่เทียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรมธัมโมปฏิคันหาตุอัจจยันตัง
ขอพระธรรม
จงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้นกาลันตะเลสังวลิตุงวะธัมเม เพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในการต่อไป หันธรรมยังสังขานุสตินยังกโรมาเส
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้วอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้ว ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติ รู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้วยะทิตังได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จัตตาริปุริสายุคานิอัตตาปุริสาปุคลา คู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวบุรุษได้เป็นบุรุษเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุนายโย เป็นสมควรแก่สังการะที่เขานำบูชา พาหุนายโย เป็นสมควรแก่สังการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับทักขินายโย เป็นผู้ควรรับ สินาทานอัญชลีกรณิโย เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลีอนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสาติ เป็น นาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดังนี
นาติเมสารนังอัญญังสังโฆเมสารนังวรังสารณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระสงฆ์เป็นสารณะอันประเสริฐของข้าพเจ้าเอเต ทุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสานีข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนา ของพระศาสดา สังฆังเมวันตมาเนนายังปุญญังปัสสุตังอิตา ข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่ซึ่งพระสงฆ์ได้ก่อนไปบุญใดในบัดนี้สัพเพปิอันตรายาเม ตาสันเตสัสสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายนวาจายวเจตสาวาด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีสังเกกุกัมมังปะกตังมายายัง
กรรมหน้าติเตียนอันใด
ที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์สังโฆปฏิคันนาตุอัญจยันตังขอพระสงฆ์จงงดซึ่งตนล่วงเกินนานนานกาลันตะเลสังวริตุงวสังเค เพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในการต่อไป เปิดเป็นหน้าสี่สิบ หน้าสี่ศูนย์ หันธรรมยังสังขาราปัจจเวคณาปะทังพนามาเส สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่าง กายจิตใจ
และรูปธรรม
นามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา
สิ่งทั้งหลายทั้งปวง
ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาตุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อาวาสังมายามาริตาปังอันเราจะพึงตายเป็นแน่แท้ มรณะปริโยสานังเม ชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง
มรณังเมนิยตัง
ความตายของเราเป็นของเที่ยง วาตา ควรที่จะสังเวชอายังกายโย ร่างกายนี้อาจิรังมิได้ตั้งอยู่นานอาเปตวิญญาโน ร่างปราศจากวิญญาณสุนโต อันเขา ทิ้งเสียแล้วอาทิเสสติ จากนอนทำปัทวิงซึ่งแผ่นดินการิงคารังอิวา ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรันทังหาประโยชน์มิได้ อานิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรม โน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปาจิตวานิโรจันติ ร่างเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวุปสมโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลาย เป็นสุขอย่างยิ่งดังนี้ เปิดไปหน้าถัดไป หันธรรมยังทวติงสาการปะทังปนามาเส โภเมกายโย กายของเรานี้แล พุทธังปาตตาลา เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อาโตเกสมาตังกา เบื้องตั้งแต่ปลายผมลงไป ตาจาปริยันโต มีนางงมอยู่เป็นที่สุดรอบปุโรนานาปการาสาสุจิโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอาติมัสมิงกายเย มีอยู่ในกายนี้เกสา คือคนทั้งหลายโลมา คือคนทั้งหลายนาคา คือเล็บทั้งหลายทันตา คือฟันทั้งหลายตาโจ นางมังสังเนื้อ นา โร เอ็นทั้งหลายกาติ กระดูกทั้งหลายอาติเมจังเยื่อในกระดูกวะกังมัมมาตายังหัวใจ ยะกะนังตับกิโลมะกังพังผืดปิหากังไต ปังปาสังปอดกันตังไสใหญ่ อันตะคุณังไสลานไส อุนตริยังอาหารใหม่ กาลีสังอาหารเก่าปิตังน้ำดีเสมหา งน้ำสะเลดปุโพ น้ำเหลืองโลหิตังน้ำเลือดเสโต น้ำเหงื่อ น้ำมันคนน้ำส่วนน้ำตาลวาสา น้ำมันเหลวเทโล น้ำลายสิงกานิกา น้ำมูลาสิกา น้ำมันไขก็ มัวตังน้ำมูลมาตะเกมาตะลุงคังเยื่อในสมองเอวะอายังเมกายโย กายก็เรานี้อย่างนี้พุทธังปาทะทาลา เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อาโทเกสมาตกา เมืองตั้งแต่ปลายผมลงไป ตาจาปริยันโต มีนางงมอยู่เป็นที่สุดรอบปุโรนานาป